ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัญญารโสยถาอิชิตังปฏิตังอัมหากังคิปะเมวสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา มณิโชติราโส ยถาสภาหิติโย เววัต ตุสัพพโร โค เวนัสสตุมาเมภวะตุอัน สุขีเทคายุโกภวามิอภิวาทนาสิลิสนิ วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภาลันติ อาคาสิเม อากาสิเม ยาติเม สขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาปุ กตมโนสรังนาหิโรนังวาโสโกวายาวันยัง วนานาตังเปตานมัทายาเอวังติ ติยาตโยอายัญจะโคทาขินาเทนาสัง หิสุปฏิทิตาเทคราตังหิตายาสถานโสอุปกาปฏิโส ติธรรมโมจายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตัง พระพลัญจะเพโคนมโนปเทนังอัมเห ปุน ปัสสุตังอนาปกันติ
เชิญพี่ชาย เป็น ช่วยกันแผ่เมตตาให้ไปชนด้วยนะครับ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปัชฌาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ